ตัว ตัว ก็ชี้ที่ไหนมันจะลงไปโน่นได้ไงมันอ่านถึงแล้วเหรอ
ที่ตรงนี้แหมออีอีก็อี
ยังไม่ไปถึงโน่นหรอก เพื่อนเพื่อนก่อนน่ะ
เพื่อนเพื่อน
ไหนเพื่อนเพื่อนมาอ่านได้ไหม
อุ้ย เพื่อนเพื่อน รออะไร รออะไรละ
เพื่อนเพื่อนล่ะ
เพื่อนเพื่อนล่ะออีซีซี
สีที่ไหนอ่ะ
สอ เออเสือเสือยอเสือ
พอเออ
โคโคโคยอเออให้
ให้ที่ไหนล่ะมันมีให้ที่ไหนอ่ะตัว
ยอ ได้ได้ ยออิน ทำเนาะ ทำนองขะเนาะ อะไร
สำนวน
สำนวน อะไร
อะไร
ออีบ้าง ยออะไร ยา
ครับหนูยังไม่ได้กินยาหลายวันหลายวัน
ไหนตัวอะไรกับอะไร เอามือบังกูจะมองเห็นไหม่
นี รอ
แล้ว
แล้วฉัน
สายแล้วอ่านไม่ได้เลยแค่นั้น้
สายแล วฉัน รอสอส่ง
พอ
คอโคโคโค
สันคง
ฉันคงขอเขียน พอเท่านี้ กอกนกไม่ก่อน จะ
ต้อง
ต้อง
รีบ
รีบ
ไป
ไป ดู
เจ้า
เจ้าสร้อย กับเจ้าสวยพ่อ
บอกว่า
บอกว่า
วัน
วันนี้
เจ้า
เจ้าสร้อย
เจ้าอะไร
เจ้า สวย
จะมี
จะมีลูก
เจี๊ยบ
เจี๊ยบเล็กๆ
เล็กๆเพราะอะไร
เพราะมัน
ฟัก
ฟักไข่ มา
แถวล่างสุดมึงอ่านได้ไหม
21 วันแล้ว
ไหนอยากอ่านนักหนาที่อ่านดิ
ขอ โมไอแม่ฉัน
แม้แม้ว่า แม้
รอ
มันน่ามองตัวหมอแล้ว
รอเอือเตือเตือนมา
แม้ฉันตื่น
แม่ฉันตื่นแต่ ก็
ฉันตื่นเต้น
ฉันตื่นเต้น
จออะไร
เจออีกจริง จริงจริงที่จะได้เห็น ลูกเจี๊ยบ ตัวเล็กๆไม่
บอกว่าให้เขียนอะไร
รอ
ตรงนี้
ครอบครัว นี้ตัวการอ่านหนังสือ
ครอบครัว ของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย น้อยน้อยบอก
ลูกน้อยๆของ
สระเอเป็นไง
ลูกน้อยน้อยของ มันจะมี สี อะไร บ้างนะ
อ่านง่ายๆเปิด
ย่าดูหน้านี้ย่าดูหน้านี้
ไม่ต้องกลับไปหรอกลูก
นี่ย่ารู้ว่าจะให้ย่าดูอะไร ดู ลูกเจี๊ยบมันหันหน้ามาแล้วมันมีตูดด้วยหน้าไม่คือตัวอะไรอ่ะ ไก่ละลาย
ไก่เหมือนกัน
ไก่ละลายไก่ละลาย
ไม่ใช่ไก่เหมือนกัน
ย่าสมัยก่อนครูเขาปั่นจักรยานเต็มเลย
เปิดไป ไหนทีนี้เป็นหน้าไหน เปิดดีๆอย่าเปิดทีละเยอะขนาดนั้นเปิดหนังสือ มันสองหน้านั่น เปิดหน้าเดียวไหม เปิดต่อจากแบบนี้ไหมไม่ใช่หน้านี้หรอก เปิดนี้ ใช่เหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาไปอ่าน
มันเยอะ
อ่านหน้านี้จบแล้วก็ไปนอนก่อนวันนี้อ่ะ
เซ็ เห็นโบโบโบนองโบ
ไหนไก่แจ้ก่อนสิ
แห แห
บทอะไรอ่ะ
บท
ว่า
ร้อง
นี้
ร้องเล่น
เล่นเต้นรำ
ร้องเล่นอะไรเรื่องอะไรเนี่ยอ่านนี่
ร้องเล่น สอ เอสอเสือเสือนอเสือ
ร้องเล่นนี่ชี้ตัวมึงไม่ชี้ตัว
ร้องเล่น ร้องเล่น
ก็อ่านมาสิอะไรอ่านไม่ได้เลยตัวนั้น
สอ สอ เอเสเสนอเสนเสเอ้ยเลยเลยนอเล่น
นั่นแหละร้องเล่นน่ะ
ร้องเล่น เรียน
เรียนอะไร
ออ่าน
อ่านอะไร
ขอ
อ่านเขียน
อ่านเขียน
คิด
คิด
แค่นี้ก็
ไก่แจ
อ่านได้ไง
้ เห็นบน
ที่
ดอ
ไก่แก้บท
ไก่แจ้บท
แล้วไม่มีแล้ว
สอ
หมดแล้วยาแก้
อสอ
บทอะไร
ขอ
ไอแก้ไข้หมดแล้ว
สอ
บทอะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย
ดอดอลงดอ
ไม่หมดแล้ว
ใช่เหรอ บทดองอะไร
เหลือแต่ยาเน่าไม่เน่าแล้ว
บทดอกสร้อย
บทดอกสร้อยที่
ที่เสียแล้วทำงานมากแล้วค่ะ
นี่อะไรก็ฟ้องไปที่ลูกสระอะไร
เดี๋ยวมันท้องเสีย
คอไทย
มันจะปวดท้องนะ
เลาะ นอนออานังหน้า
ที่จริงมันเดินสำนักงานแล้วมัน
อ่านหน้า
ฟัง
ตั้งนานแล้วเนี่ย
ฟัง ให้บอก
กี่ปีแล้ว
ข้อ
ให้ข้อคิด
เนี่ย
ให้ข้อคิด
เตือนใจแค่นั้นก็ไม่ได้หรอกมึงน่ะ
เตือนใจ โดดู
ต้องซื้อใหม่หมดแล้วค่ะ อยู่ไม่ได้สักที่
โล โลโอดู
โดยอะไรอ่าน
ดู โลโอดู
โดยยก
โดย
ความอะไร
เดี๋ยว
ความ
ขยัน
ขยัน
ขันแข็ง
ขันแข็ง
ของอะไร
ของ
ของอะไรล่ะ นี่มันก็เตะไปมือกวนของอะไร
ผีแสง
เตะเล่นไม่อย่ามากวนพี่เขาอ่านหนังสือไปเล่นกับตาหน่อย ความขยันของอะไร
ขันแข็ง
นี่มันอ่านอยู่แถวนี้มันจะลงไปนู่นได้ยังไง
ขันแข็ง
เป็นกระป๋องตัวหนังสือมึงนั่งอยู่กับหัวมึงดูรู้เรื่องเลยดูพี่ดูให้ยังอ่านไม่ออกเลย
แห่ ไก่แจ้ มา ปอรอเอียเปียเปียบอเปีย เชีย โบ บด จอใหญ่
บทดอกอะไร
บดดอกไส้
มึงอ่านไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
รอ
เวลาอ่านหนังสือไม่ต้องไปเล่นอะไรไม่ต้องไปสนใจอะไร
ไหนอะคือมาเล่นแบบนี้ไหนที่เขียวอะไรไม่รู้
อ่านหนังสือยังไม่ได้เลยไปเล่นอะไร
อ่าน แล้ว สอ อะคอรอ อาคาคายอค่ะ
อ่านแล้ว
ไม่โทรค่าย
อ่านแล้ว
แล้ว
คออาคาคอ
พอ
คอรอคอ
รู้
คล้ายกับ
กับ กัน
คล้ายกับอะไรก็อ่านมาสิต้องไม่บอกทุกคำเลยนะอ่านไหมนะ
ให้ ได้เห็นภาพและ ได้
ยิน
ยิน
ยินอะไร
เสียง กัน
เสียงอะไร
ออก
เสียงขันของ
เสียงขันของ
อะไรมันขันหมามันขันเป็นเหรอมึงอ่านหนังสืออย่าฟังไว้นะ
ไก่แจ้ ชอเทเทเท
นึกไปด้วยหน่อยสิ
นอน เอ้ยนอนเช่น ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแค่กระดานเสียง ฝูงก็เลยร้อง ฟังเสียงบรรเลง ดัง
หมานี่ไม่แปลกๆไม่รู้ตัวหนังสือ
อ่านขอ ก็คือ งอของเครื่อง ไปไก่แจ้
อย่าไปกวนตาตาไม่สบายตอนสุดท้ายควรหวังระวังไว้
รอแอคแค่ เสียง
อยู่ดีๆอยู่เฉยๆเงียบๆนะบ้าง หนังสือนะรู้จักอ่านเขียน้
แล ว
ได้หรือยังวิญญาภาไม่ลืมหมดแล้วเหรอ
คอ
เขียนที่ไหนยังไม่เห็นเขียนหลายวันแล้ว
อี
เขียนตั้งแต่เมื่อไหร่
แก้
ยายไม่เห็นน้องเขียนหลายวันแล้วนะหัดเขียนซะบ้าง เขียนเล่นหมดนะเอามาหัดเขียนตามหน้าที่มันว่างแถวมันว่างเขียนได้
เสียงตัวนำ มา ตัวนำมา
เตะข้อหักข้อขาดนะ
เป็นบอไอเบล ออยอาหาร
เรียกมาแล้วคนน่ะ
โอ
แล้วเราจะได้เข้าห้องแอร์กันเนาะ
รอ อ
บอกกับพี่เขาจริงๆเลยนั่งสูอยู่นั่นเลย
สรอ เอ
ตั้งแต่ให้มันเขียนเขียนตั้งนานแล้วนี่
ไปแก้ นิทาน
เขียนวันที่ทำทางการ์ตูน
อ่านตาไอ้ พอแล้ว เราคุณอ่าน
สี
เนี่ยคือน้อง นะครับน้องต้องอ่านก่อนถึงกระดาษตาม
เป๊ะโกงมากแรง ไปกันไปเลย
ไม่ดูแล้วนายจะ
มีสองชั้น
เพื่อ บ้า ความหมายเสร็จแล้ว ก็เกียงเกียงเกียงเกียวขอ ของ เกี่ยวตา
เริ่มมาหอมใจ
พูดยาก สุดท้ายกุ้งมันยังไม่ไปน่ะเร็วเพียง ที่ไหนน่ะก็อ่านต้องการเสียง ดูเสียง
ร้อนไหม
แค่ป้าดู
อะไรอ่ะ
แค่ต้องเสียงมันไม่รู้ไงพี่น่ะ
มันจะไปรู้อะไรมันไม่รู้จักตัวหนังสือ
แหกตาต้องแหกตา
โอ้ยตัวหนังสือ
ของใครของฉัน แล้ว
นี่ยังไม่เป็นไง
ฮะ ช่างไม่เล่นไม่อยากเล่นแล้ว
โอ้
ความสุขนะที่ยัง ไปแล้วค่ะ ว้ายมันมากหลายนะคนนี้นะ ไปห้องแอร์ก็ดึงเอาตาลูกไม่ขึ้นมา ต้องปิดไฟตัวนี้ยายยายจะซักผ้ายายจะซักแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่นอนพักผ่อน
ปิดไฟไหนอ่ะ
หลอดนี้แหละเอาไว้เปิดไฟนะ ไปอาบน้ำโอ้ย
เร็วเร็วใครเนาะ
จะซักผ้ายังเหนื่อยมาก
แต่โดนผีหลอกเด้อแมวเป่านะมา
ไฟนี้มันเป็นตู้แอร์นะตู้หน้าตาเลยไม่ตาสวดสวดสวด
ทำเด็ก
ตาจะตาย
9
ล็อกประตูนี้นะ
3 ทุ่มกว่าแล้วแล้วพรุ่งนี้
ไฟห้องน้ำปิดไหมน่ะ
ก็ขาย2 วัน
เยี่ยวก่อนนะเดี๋ยวผีเจ้าที่นอนนะเยี่ยวก่อนนะ
ถูกไง
พี่ก้องเยี่ยวก่อนนะ น้องแคลรี่ใส่เบอร์หรือยัง
ใส่แล้ว
ไม่หนังก็มากหรอวะ ปิดพัดลมวะ ว่าปิดเอาไว้มันกัดยายเปิดเบอร์ไม่ค่อยคนนี้ภาวนาไว้ โอ้ทำได้ไหนกัน ฮะ